สวัสดีค่ะ ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ เราทำมาได้ทั้งหมด4ช่วงลายแล้วนะคะ ทำมาได้ครบ4ช่วงลาย แล้วเราก็จะทำเพิ่มมาอีก จนถึงช่วงนี้นะคะ ก็คือ4ช่วงลาย อันนี้ก็คือช่วงลายที่4นะคะ เราก็จะทำมาอีก ตรงนี้เป็น8แถว 10 12 14เราจะทำมาทั้งหมดอีก15แถวนะคะ ก็คือทำมาจนถึง ที่เป็นช่วงลายดอกไม้นี่นะคะ นี่นะเป็นช่วงลายนี้แล้วก็มีแถวนี้อีกแถวหนึ่ง พอแถวต่อไปเราจะเริ่มลดวงแขนนะคะ เราจะเริ่มลดวงแขน ให้เรานับเข้ามานะคะ ตรงนี้ก็คือเป็น1ตรงนี้นะคะ1 2 3นะคะ เราจะลดตรงนี้นะคะ เราจะมาจุดที่เราเริ่มลดจะเป็นจุดนี้นะคะ จากตรงนี้ที่เรานับไป3อย่างนี้นะคะ เราจะเลื่อนห่วงมานะคะ จนมาถึงตรงนี้นะคะ เราก็จะเริ่มเลื่อนห่วงไปนะคะ เลื่อนไปทีละหลักนะคะ จนมาถึงจุดที่เราต้องการนะคะ ก็คือจุดนี้นะคะ ก็เลื่อนห่วง นี่นะคะ เราต้องการ ลดวงแขนประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็ทำโซ่3นะคะ เราก็จะพอ1คอในนี้นะคะ แล้วก็ ตรงนี้ก็คือเป็นการลดนะคะ ลดหลักตรงนี้ก็ทำโซ่หนึ่ง แล้วก็พอหนึ่งคอ ตรงนี้ก็ทำช่วงลายเป็นปกตินะคะ ทำแบบนี้ไปจน จบแถวนะคะ นี่นะคะ ตรงนี้ก็คือตรงช่วงที่เราลด ตรงนี้เราก็จะทำมาปกติ เราถักมาถึงตรงนี้แล้วนะคะใกล้จบแถวแล้ว ก็คือเราจะ เว้นอันนี้ไว้นะคะ1 2 3เท่ากับข้างอีกข้างหนึ่งนะคะ แล้วก็เราจะมา จบตรงจุดนี้นะคะตรงหลักนี้นะคะ ตรงนี้เราก็ ทำไป โซ่หนึ่งพอหนึ่งคอหนึ่งครั้งนะคะ เสร็จแล้วตรงนี้เราจะมาโซ่หนึ่ง แล้วก็พอหนึ่งคอนะคะ ปลดออกสองห่วงนะคะ แล้วเราก็จะมาพันหัวเข็ม แล้วก็แทงไปที่หลักนี้นะคะ แล้วก็เกี่ยวไหมผ่านเข้ามาเราก็ปลดออกสองห่วงนะคะ เสร็จแล้วเราจะมารวบห่วงพร้อมกันนะคะ ก็จะเป็นการอันนี้ก็คือจะลดวงแขนนะคะ เหมือนกับหลักเหมือนกับอีกข้างหนึ่งนะคะ อีกข้างหนึ่งที่เราทำไว้ เสร็จแล้วเราก็จะมาขึ้น แถวที่ 17นะคะ อันนี้15 16แถวที่17นะคะ เราก็จะขึ้นที่โซ่3เราก็จะมาตรงนี้นะคะ ตรงนี้คือที่เรารวบห่วงพร้อมกันเราก็จะข้ามมาช่องหนึ่งแล้วก็มา ทำพอหนึ่งคอตรงนี้นะคะ ที่เหลือตรงนี้เราก็ทำปกติไปนะคะ นี่นะคะก็ทำ แบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะจนจบแถว พอถึงตรงนี้นะคะเราก็จะ มาลดตรงนี้นะคะ ก็คือรวบสองหลักนี้เข้าด้วยกันนะคะ เราก็จะทำโซ่หนึ่งนะคะ เราก็ทำพอหนึ่งข้อตรงหลักนี้นะคะ เราจะปลดออก2ห่วงนะคะ แล้วก็พันหัวเข็ม แทงลงไปนะคะ เกี่ยวไหมขึ้นมา แล้วก็ปลดออก2ห่วงนะคะ แล้วก็มารวบห่วงพร้อมกันค่ะ เสร็จแล้วขึ้นแถวต่อไปนะคะ แถวต่อไปเราจะขึ้นที่โซ่3นะคะ ขึ้นที่โซ่3แล้วเราจะมา ตรงนี้นะคะ หลักนี้นะคะ คืออันนี้นะคะ ข้ามไปช่องนี้เราก็มาทำตรงนี้นะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ทำตามลายไปเลยนะคะ เราจะจบแถวนี้ด้วย พอ1คอ2หลักนี้นะคะ แล้วรวบห่วงพร้อมกันนะคะ เราจะทำโซ่1ค่ะ แล้วก็ทำพอ1คอตรงหลักนี้นะคะ ปลด2ห่วงนะคะ1ครั้ง เราก็ทำพอ1คอบนหลักนี้นะคะ ปลดออก2ห่วง1ครั้ง แล้วเราก็จะรวบห่วงพร้อมกันนะคะ แถวต่อไปเราจะเปลี่ยนสีใหม่นะคะ จากสีพื้นนี้นะคะ เราจะเปลี่ยนเป็นสีแดงเข้มนะคะ จากตรงนี้นะคะให้เราตัด ไหมออกไปเลยนะคะ ตัดไหมไปไว้ยาวๆนะคะ เราจะเปลี่ยนสีไหมเป็นสีแดงเข้มนะคะ ให้เราคล้องด้ายเป็นวงกลมนะคะ แล้วก็แทงเข็มเข้าไปนะคะ เกี่ยวไหมผ่านออกมานะคะ จะได้เป็นห่วงแบบนี้นะคะเราก็ดึงปลายนะคะ แล้วก็นำมาต่อนะคะ ต่อตรงห่วงนี้นะคะ แล้วก็แทงเข็มเข้าไปนะคะ แล้วก็เกี่ยวไหมผ่านเลยนะคะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ ให้เราควักธรรมดาที่หลักเดิมนะคะ1ครั้งค่ะ เราก็ทำโซ่5นะคะ แล้วเราจะเอานิ้วจับไว้ที่โซ่หลักที่2นะคะ เราก็ถักโซ่1ครั้ง แล้วเราก็จะควักธรรมดานะคะ ตรงที่นิ้วเราจับไว้นะคะ เสร็จแล้วหลักต่อไปเราจะทำครึ่งพอ1คอนะคะ2หลักที่เหลือเราจะทำพอ1คอนะคะ เสร็จแล้วเราจะข้ามไป2หลักนะคะ เราก็ควักธรรมดานะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นลายนี้นะคะ ลายสามเหลี่ยมนะคะ เราจะทำแบบนี้ไปจนจบแถวเลยนะคะ แถวต่อไปเราจะขึ้นที่โซ่6นะคะ พอได้โซ่6แล้วเราก็จะมา คอทอตรงนี้นะคะ ตรงสามเหลี่ยมนี้นะคะ แล้วก็โซ่3ค่ะ แล้วก็คอทอตรงนี้นะคะ แล้วก็โซ่3ค่ะ แล้วก็คอทอ ก็จะทำแบบนี้ไปจนจบแถวเลยนะคะ ทำโซ่3แล้วก็มากวักธรรมดา ตรงยอดสามเหลี่ยมนี้นะคะ ทำไปจนจบแถวเลยนะคะ เราจะจบแถวนี้ด้วยพอ3คอนะคะ พันหัวเข็ม3ครั้งนะคะ แล้วก็แทงลงไปตรงหลักนี้นะคะ แล้วก็ปลดออก2ห่วง3ครั้งนะคะ อันนี้ก็จบแถวนะคะ แถวต่อไปเราจะเปลี่ยนสีใหม่นะคะ เปลี่ยนจากสีแดงเข้มนะคะ มาเป็นสีแดงพื้นนี้นะคะ ให้เราเกี่ยว สีที่เราต้องการใช้เข้ามา ในห่วงนี้เลยนะคะ เราก็ทำโซ่สี่ค่ะ พอได้โซ่สี่แล้วนะคะ ให้เรามาทำพอหนึ่งคอ ตรงนี้นะคะ ในช่องนี้นะคะ แล้วก็โซ่หนึ่งค่ะ แล้วก็ ทำพอหนึ่งคอตรงนี้นะคะ แล้วก็โซ่หนึ่งแล้วก็ทำลงไปในช่องนี้นะคะ หนึ่งครั้ง แล้วก็โซ่หนึ่งแล้วก็ทำพอหนึ่งคอตรงนี้นะคะ ทำแบบนี้ไปจนจบแถวนะคะ พอเราทำแถวนี้เสร็จแล้วนะคะ เราจะนับเข้ามาข้างละ22ช่องนะคะ นับเข้ามาจากนี่นะคะมาถึงตรงนี้22ช่องแล้วเราก็ ติ๊กเอาไว้นะคะว่าจะอยู่ตรงหลักนี้ที่เราจะเริ่มลด ข้างนี้ก็เหมือนกันนะคะข้างนี้เราก็นับเข้ามา22ช่อง แล้วเราก็ติ๊กเอาไว้ว่าเราจะ เริ่มลดที่หลักนี้นะคะ ขึ้นต้นให้ทำโซ่4นะคะ เราก็ทำลายโป่งนะคะไปทั้งหมด20ช่องนะคะ อันนี้ทำมาได้20ช่องแล้วนะคะ ก็จะเหลืออีก2ช่องนะคะ เราก็จะทำโซ่1นะคะ เราก็จะทำพอ1คอ แต่ปลด2ห่วงออกครั้งเดียวนะคะ แล้วเราก็ มาทำพอ1คออีก หลักนี้นะคะ อีกช่องหนึ่งนะคะแล้วก็ปลดออก2ห่วงครั้งหนึ่งนะคะ ที่เหลือเราก็จะมารวบห่วงพร้อมกันนะคะ ขึ้นแถวใหม่เราก็ทำ โซ่3นะคะ แล้วก็ข้ามไปช่องหนึ่งนะคะ ทำพอ1คอ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ที่เหลือเราก็จะทำไปจนจบแถวนะคะ ก็อันนี้เท่ากับเราลดมาได้2แถวแล้วนะคะ ลดช่วงคอนะคะ แถวนี้เราก็ทำไปจนจบแถวเลยนะคะ ก็ทำมาจบแถวแล้วนะคะ แถวต่อไปเราก็จะ ทำลายโป่งนะคะ เราทำมาได้18ช่องแล้วนะคะ ตรงนี้เราจะมาลดนะคะ เราก็จะทำโซ่1นะคะ แล้วก็ทำพอ1คอตรงนี้นะคะ ปลดออก2ห่วงครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็มาทำพอ1คอตรงนี้นะคะ ปลดออก2ห่วงครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ รวบห่วงพร้อมกันนะคะ แถวต่อไปเราก็ขึ้นที่โซ่3ค่ะ ขึ้นที่โซ่3แล้วเราก็จะมา ช่องนี้นะคะข้ามไปช่องหนึ่งแล้วก็ มาทำพอ1คอตรงหลักนี้นะคะ ที่เหลือเราก็จะทำไป จนจบแถวนะคะ เราก็จะทำลายโป่งไปจนจบแถวนะคะ อันนี้ทำมาจบแถวแล้วนะคะ ขึ้นแถวใหม่เราก็ทำลายโป่งไปนะคะ ขึ้นต้นที่โซ่4นะคะ เราก็ทำลายโป่งมานะคะ ทำมาได้ทั้งหมด16ช่องนะคะ ตรงนี้เราก็จะมาทำโซ่1หลักนี้เราก็จะ ทำพอ1คอนะคะปลดออก2ห่วงครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็หลักสุดท้ายนี้นะคะ เราก็จะทำพอ1คอปลดออก2ห่วงครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ รวบห่วงพร้อมกันค่ะ แถวต่อไปเราก็จะขึ้นที่โซ่3นะคะ แล้วก็มาทำพอ1คอที่หลักนี้นะคะ ที่เหลือก็ทำลายโป่งไปจนจบแถวนะคะ จบแถวนี้แล้วนะคะ ขึ้นแถวใหม่เราก็ทำลายโป่งไปเหมือนเดิมนะคะ ขึ้นที่โซ่4แล้วก็ทำลายโป่งไปนะคะ แถวนี้ทำมาทั้งหมด14ช่องนะคะ เราก็จะเริ่ม ลดนะคะก็ทำโซ่1แล้วก็หลักนี้เราก็จะทำ พอ1คอนะคะ ปลดออก2ห่วงครั้งเดียวนะคะแล้วก็ หลักสุดท้ายนะคะก็พอ1คอ ปลดออก2ห่วงครั้งหนึ่ง แล้วก็มาปลดออกทั้งหมดนะคะ แถวต่อไปก็ขึ้นที่โซ่3แล้วก็ หลักนี้นะคะ ก็จะทำพอ1คอนะคะ ที่เหลือก็ทำลายโป่งไปนะคะ ทำไปให้จบแถวนะคะ จบแถวนี้แล้วก็ขึ้นแถวต่อไป ที่โซ่4นะคะ แล้วก็ทำลายโป่งไปนะคะ ทำลายโป่งไปนะคะ แถวนี้เราทำลายโป่งมาทั้งหมด12ช่องนะคะ เราก็จะมาเริ่มลดนะคะทำโซ่1นะคะแล้วก็ หลักนี้จะทำพอ1คอปลดออก2ห่วงครั้งเดียวนะคะ หลักสุดท้ายนี้ก็จะทำพอ1คอ ปลดออก2ห่วงครั้งหนึ่งแล้วก็มาปลดหมดเลยนะคะ แถวต่อไปก็จะทำโซ่3ค่ะ แล้วก็จะพอ1คอตรงหลักนี้นะคะ ที่เหลือก็ทำลายโป่งนะคะ ทำลายโป่งไปจนจบแถวนะคะ จบแถวนี้แล้วนะคะ แถวต่อไปเราก็จะทำลายโป่งไปนะคะ ขึ้นที่โซ่4นะคะ ทำลายโป่งไป10ช่องนะคะ แถวนี้เราทำมาได้10ช่องแล้วนะคะ เราก็จะทำโซ่1นะคะ เราก็จะทำพอ1คอตรงหลักนี้นะคะ ปลดออก2ห่วงครั้งหนึ่ง เราก็มาทำตรงหลักสุดท้ายนี่นะคะ ทำพอ1คอปลดออก2ห่วง1ครั้ง แล้วเราก็จะมารวบห่วงพร้อมกันนะคะ แถวต่อไปเราก็จะทำโซ่3แล้วก็จะมาพอ1คอนะคะ ตรงหลักนี้นะคะ ที่เหลือก็ทำลายโป่งไปนะคะ จบแถวนี้แล้วนะคะ แถวนี้เราจะเหลือทั้งหมด10ช่องนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เราจะทำตรงแล้วนะคะ เราจะไม่ลดแล้วนะคะ เราจะทำตรงขึ้นไปแล้วนะคะ แถวต่อไปเรา จะขึ้นที่โซ่4เราก็จะทำไปทั้งหมด10ช่องนะคะ นี่นะคะ แถวนี้เราจะทำได้ทั้งหมด10ช่อง เราก็จะถัก ตรงขึ้นไปเลยนะคะ ถัก10ช่องนี้ไปอีก ประมาณ10แถวนะคะ อันนี้เราถักมาทั้งหมด10แถวแล้วนะคะ ก็คือจากแถวที่เราเมื่อกี้ที่เราถักมาเราก็ถักมา ทั้งหมด10แถว ก็คือช่วงคอและช่วงแขนก็เสร็จแล้วนะคะ ที่เหลืออีกข้างหนึ่งเราก็ทำเหมือนข้างนี้นะคะ แต่ให้เราต่อด้ายตรงนี้นะคะ ตรงจุดนี้นะคะ ตรงชายริมนี้นะคะ เราก็ถักเข้าไป ทำเหมือนกันนะคะ อันนี้เราก็ทำทั้งสองข้างนะคะ เสร็จหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทำชิ้นหลังอีกชิ้นหนึ่งนะคะ ชิ้นหน้ากับชิ้นหลังเราจะถักเหมือนกันนะคะ อันนี้เราถักมาได้ครบทั้งชิ้นหน้าชิ้นหลังแล้วนะคะ เราจะมาเย็บด้านข้างนะคะ เย็บด้านข้าง นะคะ ติดกันนะคะ2ชิ้น เย็บด้านข้างติดกันแล้วก็จะเย็บช่วงบ่านี้นะคะ ติดกันนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราไปเย็บนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะ เราเย็บประกอบติดกันเป็นตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาถักรอบวงแขนแล้วก็รอบคอกันนะคะ ลายริมรอบวงแขนก็จะถักเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะเป็น เริ่มตรงจุดนี้นะคะ เราก็จะทำ โซ่หนึ่งกวักธรรมดาหนึ่งนะคะ โซ่หนึ่งกวักธรรมดาหนึ่ง สลับกันไปนะคะทำทั้งหมด2แถวค่ะ ข้างนี้ก็คือทำเสร็จไปแล้ว ลายริมรอบวงแขนรอบคอทำเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราจะทำข้างนี้ให้ดูนะคะ ใช้ไหมสีแดงเข้มนะคะ เราจะต่อตรงจุดนี้นะคะ ก็กวักธรรมดา แล้วก็โซ่หนึ่ง แล้วก็กวักธรรมดา โซ่หนึ่งแล้วก็กวักธรรมดา โซ่หนึ่งแล้วก็กวักธรรมดา ตรงนี้ให้เรากะระยะเอาเองนะคะ ไม่ให้มันกระชับ ไม่ให้มัน ช่วงแขนไม่ให้มันอ้าค่ะ ให้มันกระชับ เราก็กะเอา อย่างตรงนี้ก็ทำ โซ่หนึ่งกวักธรรมดาหนึ่ง โซ่หนึ่งแล้วก็กวักธรรมดาหนึ่ง แล้วก็ข้ามมา ตรงนี้เลย แล้วก็โซ่หนึ่งกวักธรรมดาหนึ่ง ทำแบบนี้ไปจนรอบเลยนะคะ แล้วก็จบแถวขึ้นแถวใหม่ก็ทำเหมือนกันนะคะ อย่างนี้นะคะ อันนี้ก็คือทำมา ได้ประมาณนี้นะ เราก็ทำมาจนรอบเราก็ขึ้นต้นใหม่ก็ทำเหมือนกันนะคะ อันนี้เราทำแถวที่1เสร็จแล้วเราก็เลื่อนห่วงเนาะ เลื่อนห่วงกับหลักแรกเสร็จเราจะมาขึ้นแถวที่2นะคะทำโซ่1ทำโซ่1แล้วเราก็จะมากวักธรรมดาในช่องนี้นะคะ ตรงนี้ที่เราเลื่อนห่วงตรงนี้เราก็จะมากวักธรรมดาตรงช่องนี้ ตรงนี้จะเป็นที่เราควักธรรมดาไว้ของหลักที่แล้วของแถวที่แล้วเนาะ เราก็ทำโซ่1แล้วเราก็ข้าม ที่เราควักธรรมดาไว้เนี่ยหลักหนึ่งแล้วเราก็จะมาทำควักธรรมดาในช่องโซ่1ของแถวที่แล้วนะคะ เราก็จะทำสลับแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะจนจบแถว นี้ทำโซ่1เราก็จะข้ามมาหลักหนึ่งเราก็จะมาควักธรรมดาในช่องนี้นะคะ เราก็ทำโซ่1แล้วก็ข้าม มาหลักหนึ่งแล้วก็มาควักธรรมดาในช่องโซ่1ของแถวที่แล้วนะคะ ตอนนี้ก็ข้ามมา ตรงนี้ นี่ก็โซ่1ก็ข้ามมาตรงนี้ ก็จะทำแบบนี้ไปจนจบแถวเลยนะคะ ลายริม รอบคอก็ทำเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวทำเสร็จแล้วเรามาเจอกันอีกทีนะคะ ถักเสร็จมาแล้วนะคะ ก็จะมีรอบคอก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะใช้ด้ายสีแดงเข้มนะคะตัวที่ใช้ทำลายนะคะมาถักรอบคอแล้วก็รอบแขน ส่วนชายกระโปรงก็จะใช้สีเดียวกับสีพื้นนี่นะคะสีที่เราถักเป็นสีพื้นของชุดแสกนะคะ ก็ทำเสร็จออกมาแล้วนะคะ ทำเหมือนกันนะคะ2แถว ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมค่ะสวัสดีค่ะ